ธุรกิจสมัยนี้เปลี่ยนแปลงไวมาก เราคงไม่คิดหรอกครับว่าจะมีโรคระบาดที่สามารถหยุดโลกทั้งโลกไว้เป็นปี2ปีเกิดมุมมองเราเปลี่ยนเรามองว่านี่เป็นโอกาสเราก็จะขยับขยายสู่ธุรกิจใหม่ ฉะนั้นอย่าหยุดอยู่กับที่ควรที่จะปรับเปลี่ยนตัวเองให้พร้อมกับสถานการณ์ของโลกอยู่เสมอ โรงงาน KENYAKU ของเราเนี่ยก็ได้ก่อตั้งในปี 2522 โดยนำเอานวัตกรรมของชาวญี่ปุ่นมาใช้ในกระบวนการคิดค้นยา เราเริ่มมีการเปลี่ยนแปลงนะครับในช่วงของปี 2550 ตัวผมเอง แล้วก็ตัวน้องชายเนี่ยเข้ามาร่วมบริหารกิจการ ซึ่งณตอนนั้นเนี่ย เรามองว่าตลาดอาหารเสริมเนี่ยมันเป็นอะไรที่น่าเข้ามาลงทุน ก็เลย ริเริ่มที่จะให้บริษัท KENYAKU เนี่ย เติมเต็มในส่วนของโรงงานผลิตอาหารเสริมเพิ่มมากขึ้น เพื่อตอบโจทย์กับความต้องการของตลาดณตอนนั้นครับ เราก็มีความโดดเด่นในด้านการตอบโจทย์ความต้องการของลูกค้านะครับ เรามีทีมวิจัยที่พร้อมที่จะพัฒนาตำรับต่างๆ ให้ลูกค้า เรามีทีมที่พร้อมที่สรรหา วัตถุดิบต่างๆ ที่มีเขาเรียกว่าผลวิจัยรับรอง มาตอบสนองความต้องการของลูกค้าด้วยครับ ถ้าเกิดพูดถึงนวัตกรรมที่เราได้รับการถ่ายทอดมาของญี่ปุ่น ก็จะมีเรื่องของ การทำยาเม็ดเคลือบ 7 ชั้นในกลุ่มของวิตามินนะครับ ในส่วนของปัจจุบันเนี่ยเทคโนโลยีต่างๆ ของตัวสารสกัดเนี่ยมันมีนวัตกรรมใหม่ๆ สูงขึ้น กรรมวิธีเลยเปลี่ยนไป ฉะนั้น นวัตกรรมที่เรามอบให้ลูกค้าก็จะเป็นนวัตกรรมต่างๆ ที่ มีการยอมรับจากต่างประเทศ จากมหาวิทยาลัยต่างๆ มีผลวิจัยรับรอง ผมมองนะครับว่า KENYAKU ตอนนี้เรามีทั้งยาแผนปัจจุบันแล้วนะครับ เรามีอาหารเสริมแล้ว channel ต่อไปที่ผมอยากจะสร้างธุรกิจใหม่อีกอันหนึ่งก็คือ channel ของยาสมุนไพรนะครับ ซึ่งเป็น channel ที่ ผมมองว่ามีตลาดค่อนข้างสูง 2-3 ปีข้างหน้าเนี่ยผมจะออก product เกี่ยวกับสมุนไพรมามากขึ้น เพื่อตอบสนองความต้องการของลูกค้านะครับ แต่ถ้าเกิดมองไปไกลกว่านั้นเนี่ยผมคงมองถึงเรื่อง wellness hub ที่รวมความรู้เกี่ยวกับเรื่องสุขภาพต่างๆ ไว้ในที่ที่เดียวครับ คนไม่ป่วยก็เข้าไปได้ คนป่วยก็เข้าไปได้ เพื่อไปเติมเต็มเรื่องสุขภาพ ที่โดนถ่ายทอดกันมานะครับ ก็จะพูดถึงหลักแนวคิดของ 4M นะครับ M แรกนะครับก็คือ man การมองคนแล้วก็วางคนให้เป็น ถ้าเรารู้จักใช้คนเป็น เราจะวางตำแหน่งของคนคนนั้นถูก M ที่2นะครับก็คือ money การเงินต้องดีไม่สะดุด M ที่ 3 ก็คือเรื่องของ material การจะมีสินค้าขายเนี่ยเราต้องมี material ที่ดี ถ้าเราขาดเรื่องของที่มีคุณภาพ เราจะนำมาซึ่งการขายไม่ได้ อันสุดท้าย M ที่ 4 ก็จะเป็น management นะครับ การบริหารการจัดการปัญหาต่างๆ มีการวางแผน มีการประสานงานที่ดี นี่ก็เป็น 4M ที่ผมได้โดนถ่ายทอดมานะครับ สามารถเข้ามาปรึกษาเราได้ตลอดเวลาครับ เราไม่คิดค่าใช้จ่ายเลย ขอแค่คุณโทรเข้ามานะครับ บอกความต้องการบอกปัญหาก็ได้ครับกับเราก่อน ถ้าเราคุยกันเข้าใจกันมากขึ้น เราอาจจะนำไปสู่การแนะนำเรื่องผลิตภัณฑ์ต่างๆ ให้ฝาก KENYAKU ด้วยนะครับ ถ้าทุกท่านสนใจที่จะมี product ที่มีคุณภาพเป็นของตัวเอง ติดต่อเข้ามาได้เสมอครับ